คุณลูกค้าหัวใจสลายไปกับผมหรือเปล่าเนี่ยเอาแบบ ซาซิมิก็คือไม่มีข้าวไงถูกไหมคำแรกเลยนะครับ uni ซาซิมิบาฟุน โอ้ย ใครที่ดูผมอยู่ตอนนี้ผมรับรองว่าหัวใจสลายแน่นะผมตักเนี่ย เดี๋ยวคำแรกเอาอย่างนี้เพราะกล่องนี้มันเป็นของผมอยู่แล้วผมพูดคำว่า uni ซาซิมิก็แล้วกันเอาต่อหน้าต่อตากันอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมครับ ใครที่ดูอยู่ไม่ใช่เป็นการทำร้ายหัวจิตหัวใจกันนะคือกินให้ดูรีวิวให้เห็น ซาซิมิ ผมตักขึ้นมาเลยโอ้ตักมันไม่พอมันไม่เต็มมันไม่พอ <laughs> ดูคำนี้คือ บาฟุนซาซิมิเอาดูใกล้ๆผมจะกินแบบเอารสชาติเมนูแรก บาฟุน ซาซิมิ uni สดๆอ้าวมาคำแรก อ้าวชัดๆเลยแบบนี้เลยไม่ใส่ซอสอะไรทั้งนั้นเพราะต้องการรสชาติสดๆจัดไป โอ้